ตอนนี้อยู่ที่วัดป่านาคำน้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเดินทางมา หนึ่งร้อยสิบห้า กิโล มาร่วมงานบวช ของหลวงน้า เรียกว่าหลวงน้าแล้วกัน น้าอมตะอินทนนท์เป็นน้องแท้ๆของคุณแม่เลย ก็จังหวะที่มาถึงเนี่ย บรรยากาศในวัดมีแต่ต้นไม้ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะ มีแต่ต้นไม้ ร่มเงียบเย็นสบายมากเลย หลวงน้า ลาเลิกลาบวช ลาบวชตลอดชีวิต ก็เป็นสิ่งที่หลวงน้าตั้งใจไว้ว่าจะบวชตลอดชีวิต ครับ แล้วก็วันนี้ก็มาร่วมงานพิธีสงฆ์ ส่วนพระเจ้าอาวาสเป็นหลวงพ่ออินทวาย หลวงปู่อินทวายครับ เป็นสายหลวงตามหาบัว ตอนที่ท่านเทศช่วยชาติรอบนั้นนะ ที่เอาทองเข้ากองคลังเยอะๆ น้าก็จะบวชตลอดชีวิตแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่นี่ ตอนนี้พิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะ เดินทางกลับ บ้านที่ นนทบุรี ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับทุกๆคน สวัสดีครับ